MUT สิบแปด พรฟ้า Punika กุลสุนทรรัตน์
ต่อไปค่ะ MUT สิบแปด พรฟ้าค่ะ เริ่มค่ะ
วันนี้ในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งที่เคยผิดพลาดค่ะ เรามักจะถูกสังคมตีตรา แต่เชื่อไหมคะ พรฟ้าเลือกที่จะสู้ เพื่อพิสูจน์ความจริงที่พรฟ้าเป็น นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะล้ม ผิดพลาด หรือชะตากรรมชีวิตเจอเรื่องที่เลวร้าย ขอแค่คุณแข็งแกร่ง ลุกขึ้นสู้ แล้วก้าวจากจุดที่ดำมืด สู่แสงสว่างในชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ eighteen พรฟ้า MUT สิบแปดพรฟ้า
ส่วนอันนี้ค่ะพรฟ้าคนนี้เองจะบอกว่าหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยลูกคนกลางอาจจะถูกแบบแบ่งความรักไปหรือเปล่าให้กับพี่คนโตบ้างน้องคนเล็กบ้างแต่จะบอกว่ามันทำให้พรฟ้าค่ะได้เรียนรู้การที่จะเป็นบทบาทของความเป็นพี่แล้วก็บทบาทของความเป็นน้องในเวลาเดียวกันค่ะนั่นคือสิ่งที่ทำให้พรฟ้ารู้สึกว่าหัวใจของพรฟ้าเข้มแข็งได้ก็เพราะความรักจากครอบครัวทั้งหมดเลย
สุดยอดเลย
ปรบมือดังๆให้กับห้าสาวงามซ้ายมือและขวามือของผมครับพวกคุณเก่งมาก พรฟ้าเลือกครับ พรฟ้าเลือกสุดพรฟ้าจะหยิบมาทำไมสองอันเนี่ยเอาอันเดียวพอ
แล้วพรฟ้าอยากได้ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยเชิญพี่พี
เอาวันนี้นะ พรฟ้าครับฟังให้ดีครับ จากการที่ประชาคมโลกให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาอย่างสมดุลและยั่งยืนในการขจัดความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำนั้น พรฟ้าคิดว่าสาเหตุหลักของความยากจนในสังคมไทยคืออะไร และจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง ฟังสัญญาณครับ
สำหรับตัวพรฟ้านะคะ มองว่าปัญหาความยากจนของทุกวันนี้มันคือโครงสร้างทางสังคมค่ะ เพราะว่าโครงสร้างที่ไม่ดีทำให้เราเกิดความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจน ว่าคนรวยคนจนเราแบ่งแยกกันชัดเจนมาก สิ่งที่จะแก้ไขปัญหาได้ เราไม่สามารถแก้ไขโครงสร้างได้ทั้งหมดนะตอนนี้ แต่เราสามารถแก้ไขที่ตัวเราเองได้ โดยที่เราไม่ยอมแพ้กับความจน และเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองในการทำมาสัมมาอาชีพค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว ว้าวไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ให้ได้สมดังใจด้วยความคิดและความเป็นเธอสะท้อนความงามจากข้างในจักรวาลนี้คือเธอ เธอคือความงดงามมันเฉิดฉายด้วยคุณค่าในเธอ ปลุกความหวังให้คนมากมาย
ฟ้าต้องการคำถามเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ
I prefer Thai ค่ะ
โอเค เอาไทยนะครับ ใส่หูฟังนะครับ พรฟ้าพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไปเลยครับ พรฟ้าครับ ภาพวัดอรุณราชวรารามมักได้รับการนำเสนอสู่สายตาชาวโลก เป็นสัญลักษณ์สื่อถึงประเทศไทย หากคุณได้เป็น Miss Universe Thailand คนใหม่ คุณจะสื่อความเป็น iconic ของตัวคุณ ในฐานะตัวแทนประเทศไทย ให้ผู้อื่นรับรู้ได้อย่างไร จงแสดงวิสัยทัศน์ครับ
เริ่มค่ะ
ถ้าสำหรับตัวพรฟ้าเองนะคะ วัดอรุณ พรฟ้าก็จะใช้เหรียญบาทค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่จะเป็นของที่ระลึกให้กับทุกๆคนใน Miss Universe Organization แล้วรวมถึงเพื่อนสาวงามด้วยค่ะ เพราะนั่นคือสิ่งที่แสดงชัดที่สุดว่าวัฒนธรรมของเราคืออะไร และมีสัญลักษณ์ที่ชัดเจน และอีกหนึ่งสิ่งค่ะ มันคือการกระทำผ่านตัวพรฟ้า เพราะพรฟ้าคือคนไทยสายเลือดไทยโดยแท้จริง บนเวที Miss Universe ค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ M U T สิบแปด ค่ะ พรฟ้า Punika กุลสุนทรรัตน์ค่ะ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็เหลือสาวงามเพียง
ก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ พี่ พี เค คะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้เกียรติติดตาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ มาโดยตลอดด้วยค่ะ